สวัสดีค่ะ ชื่อหมิวนะคะ วันนี้หมิวจะมาทำดีท็อกซ์ออกซิเจนที่ Veeda Clinic ค่ะ โปรแกรมนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดผิวหน้าค่ะนำออกซิเจนมาทำความสะอาดผิวหน้า เพื่อที่จะเปิดผิวให้รับวิตามินได้ดียิ่งขึ้นนะคะ คนที่ทาครีมแล้วไม่เห็นผลนะคะ ก็ลองมาดีท็อกซ์ดูนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการที่ทำให้เห็นผลดียิ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวลองไปติดตามชมในคลิปเลยค่ะ